สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay วันนี้เพนจะมารีวิวชุดจาบามิยูเมโกะนะคะ จากโคตรเซียนโรงเรียนพนันนะคะ ยอมรับว่าเรื่องนี้มันออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าเพอะเคย cos ไปแล้วนะทุกคน แต่ยอมรับว่าตอนนั้น cos บุ้มมากเพราะเรารู้สึกว่าเราไฮไลท์หนักเกินไป เราก็เลย recos กันในวันนี้นะคะ ซึ่งเพขออภัยนะคะ เพราะว่าเพไม่อยากจะซื้อน้ำยาล้างเล็บเพก็เลยปล่อยเล็บทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ก็ขอโทษที่อาจจะไม่ตรงค่ะเรื่องเล็บนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเข้ามาในเนื้อหากันเลย นี่นะคะจะเป็นส่วนของกระโปรง จะบอกว่ากระโปรงเนี่ยเขา สกรีนลายด้านเดียวนะคะ แล้วก็กระโปรงร้านนี้ค่อนข้างที่จะบางกว่าปกตินะคะ แต่ว่าแอบสั้นมากๆเหมือนกันนะ หรือว่าเราไม่ชินเองนะน้องหลง น้องหลง น้องหลง อะไรมาถีบกู อันนี้จะเป็นตัวชุดนะคะ ชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเสื้อเชิ้ตข้างในนะคะ ซึ่งตัวเสื้อเชิ้ตเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากเลย แล้วก็จะมีเป็นตัวคอซองตรงนี้ให้นะคะ เราชอบความคอซองอะเพราะว่าคอซองตรงนี้เขาให้มา มันค่อนข้างที่เป็นผ้าหนานะคะ แล้วก็ใช้เป็นกระดุมแปะทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นกระดุมอย่างเงี้ย บ้านเพเขาเรียกกระดุมแปะนะคะ ก็มันเป็นกระดุมแปะทั้งชุดเลยเว้ยเธอ ก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงเสื้อนะคะ เป็นกระดุมแปะอย่างนี้ แต่ตัวเสื้อเพยอมรับนะว่าตัวเสื้อค่อนข้างที่จะหนากว่าตัว2ตัวนี้ที่อยู่ข้างในนะคะ2ตัวนี้ก็คือบางมากเลยทุกคน ก็คือแบบว่าถ้าใส่ก็คือต้อง safety ตัวเองนิดนึงอะเนาะ แต่ว่าข้อเสียเลยอะตัวเสื้อของเขาอะดูตรงนี้นะ คือนี่คือตัวเสื้อของจามามิเว้ย ก็เพอะเพไม่ชอบเลยตรงที่ว่าเขาอะไม่เก็บรายละเอียดตรงด้ายตรงเนี้ย เพราะว่าด้ายแดงตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบหลุดลุ่ยออกมาอย่างเงี้ยเลยอะทุกคน ก็คือเขาเย็บด้ายแดงไปทีเดียวเลยเว้ย โดยที่แบบว่าไม่เว้นขอบตรงเนี้ยไว้ให้อะแล้วมันคือสีแดงทับไปเลยอะแต่ถามว่ามองไกลๆมันได้ไหมมันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้เก็บงานเนี้ยบขนาดนั้นเห็นปะมันยังมีชายแบบหลุดลุ่ยออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวชุดนะคะ มันจะมีเป็นมีกระเป๋าหลอกนะคะ ก็คือกระเป๋าก็หลอกหมดเลย ทุกอย่างแม่งหลอกลวงหมดเลยชุดนี้ก็คือจะเป็นผ้าผืนเดียวแบบนี้เลย ข้างในไม่มีซับในนะคะ ข้างในจะเป็นผ้าแบบโง่ๆเย็บติดกันเลยอะแต่ว่าโดยรวมเพถือว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับในงบประมาณที่ค่อนข้างจะถูกมากๆสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้สั่งใน Shopee นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะคะ ส่วนวิกที่เพใส่นี่เป็นวิกโลลิต้านะคะ ไม่ใช่วิก ที่เอาไว้คอสเพย์ยูเมโกะนะคะ เพราะอันนี้ก็คือเป็นวิกโลลิต้าข้อดีเลยก็คือมันจะมีตรงนี้เห็นปะมันจะมีตรงนี้ทำให้แบบว่าเวลาเราใส่วิกแล้วมันดูแบบโอเคอะกับเรื่อง warp ของวิกเราไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ warp สำหรับชุดยูเมโกะชุดนี้ให้ แต่ว่าเขาให้ตัวนี้มาด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นป้ายนะคะของยูเมโกะนะคะ ไม่ใช่ของเรื่องโคเซียเรียนพนันนะคะ อันนี้เป็นป้ายของโคเซียเรียนพนัน ซึ่งพยายามรับว่างานมันดูแบบมันดูป้องแป้งมากเลยอะเธอ มันดูแบบเฉยๆมากเลย เป็นป้ายที่เคลือบเฉยๆ แล้วก็ สเกลไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ สเกลไม่สวย เป็นแบบป้ายอ้วนๆอันนึงเลยอะ แล้วก็มีโซ่คล้องให้นะคะ อันเนี้ยเพขอบอกก่อนนะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เพใส่วันเนี้ยนะคะ ชุดอะมันดีสู้ตัวที่เพใส่วันที่เรา ทำคลิป Q&A ก่อนหน้านี้ไม่ได้นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสเพจะเอาชุดนั้นมารีวิวให้ทุกคนดูเว้ยจะได้เปรียบเทียบความแตกต่างไปเลยว่าชุดนั้นกับชุดนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ เอาล่ะก็คลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับรีวิวชุดจากยูเมโกะจาก Shopee ราคาเพียงแค่500 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ก็สำหรับมันเหมาะสำหรับคนงบน้อยเว้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวเพว่าถ้าใส่แบบถ่ายรูปเล่นๆมันได้นะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ใส่แล้วอยากจะแบบว่ามีความโชว์ detail หรืออยากมีความ setting ตัวเองอะแนะนำว่าสั่งร้านที่ค่อนข้างที่มีราคาสูงกว่านี้เพยอมรับนะคะว่าชุดคอสเพย์มันก็คล้ายๆกันหมดค่ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่เนื้อผ้าแล้วก็คุณภาพงานของแต่ละร้านเนาะก็หวังว่าจะไปเลือกซื้อร้านกันได้ถูกใจตัวเองกันนะคะไว้เจอกันที่วอน่าค่ะบ๊ายบาย See you later.